สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Mail Server ต่อนะครับ ครั้งที่แล้วเราจบไปในเรื่องของตัว เอส เอ็ม ที พี Server นะครับ Mail Server ในขาขาส่ง วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัว POP สาม และ IMAP Server เป็นเมลขาดูดเมลนะครับ โอเค โดยที่ผมจะแนะนำก็คือตัวที่ชื่อว่า Dovecot ตัวนี้ Dovecot ตัวนี้ อ่ะขอพูดเอกสารนิดนึงนะครับ คราวนี้เราจบไปตัว Postfix นะ วันนี้จะพูดถึง Dovecot นะครับ ว่าติดตั้งใน CentOS เจ็ด เบื้องต้นเนี่ยให้ตรวจสอบก่อนว่าเครื่องเรานะครับ มีตัว Dovecot หรือยัง ย้ำอีกทีนะครับ Dovecot เนี่ยเป็นตัวดูดเมลนะครับ POP สาม และ IMAP Server นะครับ ผมมี Linux Server ตัวหนึ่ง ผมก็เช็คก่อนนะครับ โดยใช้ อาร์ พี เอ็ม อันนี้เป็นของค่าย Linux นะครับ ลบ Q นะครับ Dovecot โอเคครับ เครื่องนี้นะครับ มีแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันแต่ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็แนะนำว่าติดตั้งก่อน หรือถึงมีแล้วก็ต้องจะทำอย่างนี้ก็ได้เพื่ออัปเดตนะครับ ใช้ yum แต่ต้องอ่า yum ลบ y แล้วก็ install นะครับ Dovecot ถึงแม้ว่ามีอยู่แล้ว มันก็จะอัปเดตให้นะครับ ถ้ามีอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีก็จะติดตั้งเลยนะครับ โอเค อันนี้จะมีการอัปเดตนิดนึงนะผมใช้ yum ลบ y นะต่อแพ็กเกจนะครับทีนี้ขั้นตอน install อยู่นะครับโอเค อ่ะ ผมก๊อปขั้นตอนให้นิดนึง แต่ Linux เราต้องออกอินเทอร์เน็ตได้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเช็คอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง ตอนนี้ล่าสุดจะเป็นตัวนี้ของผมนะครับ อ่ะ ดูเปรียบเทียบกันนิดนึง สองจุดของเดิมที่ผมเช็คเป็น สองจุดสองจุดสิบ อันนี้เพิ่มมาเป็น สองจุดสองจุดสามหก อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปแล้วก็เมื่อมีแล้วนะ ก็มาปรับแต่ง config นิดนึง ไฟล์ config จะอยู่ใน etc dovecot แล้วก็ dovecot dot conf นะครับ อ่ะ ผมเริ่มทำดู ก็ vi ไปนะครับ ใช้ vi นะ etc dovecot dovecot dot conf อ่ะ ผมก๊อปไฟล์นี้ให้ แล้วก็จะปรับแต่งแบบง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ enter เข้าไป จุดที่ต้องปรับนะครับ โอเค ผมใช้วิธีตรงโปรโตคอลนะ นะครับ ผมปรับตัวนี้ IMAP ป๊อป สาม ผมใช้นี้นะครับที่ผมปรับ ก็เหมือนเดิมครับ การเอาคอมเมนต์ออกนะครับ เอาคอมเมนต์ออก ก็เปิดโปรโตคอล IMAP และ ป๊อป สาม อันนี้ที่ผมปรับ นะครับ ตัวต่อไปก็แนะนำว่าตัว mail location นะครับ mail get location ผมใช้ว่า mail location ผมใช้ search เอาแล้วกันนะ นะครับ ไม่เจอ mail ขีด location ตรง protocol listen เดี๋ยวถ้าไม่มีนี่เราพิมพ์เข้าไปเองเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันมี config เดิมอยู่ เดี๋ยวผมจะปรับตรงนี้นะ ผมใช้วิธี สวัสดีครับ อ่า mail location ใช้คำว่า mbox แล้วกันนะ mbox ผมรู้สึกว่า mbox นะครับ นี่เอ่ย นะครับ เดี๋ยวต้องไล่ดูเพราะว่าพอมันปรับเวอร์ชันมา listen base directory var run setting local access authent proxy web นะครับ quota ตรงนี้ปรับได้นะครับ อ่ะผมขอใช้วิธีเพิ่มเอาละกัน แล้วก็ mail location อืม เดี๋ยวถ้าไม่ได้ผมค่อยค่อยเอาออกนะ ผมจะไปไว้ตรงใต้นะครับ ตรงนี้มัน base directory อยู่ listen port โอเค อ่ะมาผมก็ลองดูตรงนี้เพิ่มนะครับ disable plaintext authent disable plaintext เดี๋ยวลองไม่ใส่ดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะผมลองเซฟออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ การสตาร์ทก็ใช้รูปแบบนี้ไปเลย Service Dovecot Start หรือไม่ถ้าไม่ได้ อันนี้อันนี้คือ start ได้นะครับ หรือใช้คำว่า เนื่องจากว่านี้เป็น CentOS เวอร์ชันเจ็ดนะครับ System นะครับ ใช้ว่า System ซี ที แอล ก็ได้ แล้วก็ restart Dovecot เดี๋ยวเครื่องมันช้านิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ทดสอบว่า start ได้จริงไหม ผมก็มาดูนะครับ netstat ลบ tamp ไว้นะครับ grep Dovecot โอเคนะครับ อ๋ออันนี้มาเพียบเลยครับ อันนี้ผมผมก๊อปแน่กันนะ ก็คือสรุปตอนนี้มี service แล้วนะครับ มี service นะครับใน ดับเบิลยู คิว save ไม่ดูนะครับ แล้วก็ start service หรือ start service นะครับ โอเค ตอนนี้สรุปคือมีพอร์ต หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสี่สาม แล้ว โอเค คือตัวนี้คือมี service แล้ว มี ที ซี พี เวอร์ชันหกด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะมาทดสอบว่า work จริงไหมนะครับ work จริงไหม ผม test ส่งเมลหาตัวเองก่อนนะ ทีนี้มันมีพอร์ต ยี่สิบห้า อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน เห็นว่าเมลเมลสตาร์ทโอเค มีพอร์ต ยี่สิบห้า อยู่ ตอนนี้เมลเปิดอยู่แล้วนะครับ อ่า ผมลอง test นะครับ test ส่งเมลนะ telnet นะครับ อันนี้จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด นะครับ ผมใช้ใช้ตัวอื่นแล้วกันเข้ามานะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สี่ พอร์ต ยี่สิบห้า นะครับ โอเคครับโอเค พอดีมันเจอเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอขอเทสตัวนิดนึงนะ การ test เมลนะครับ อ่ะ ตัวนี้กันนะ ตัว Dot Server นะ อาร์ ซี พี ที นะครับ to นะครับ อ่า Jodoi at Jodoi ขีด server อันนี้จากจากครั้งที่แล้วนะครับ dot com message deny นะครับ อาร์ ซี พี ที to Jodoi at Jodoi ขีด server dot com อันนี้โดนไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวใหม่นะครับ อันนี้อ๋อ Mr.Jodoi dot org โทษทีครับ ตรงนี้นะ ก็ mail นะครับ from jodoi at jodoi dot com นะครับ อันนี้โอเคนะครับ R C P T to jodoi แล้วก็ at sign นะครับ mr ขีด jodoi dot org โอเค แต่ว่าอันนี้เป็นโดเมนนี้นะครับ ผมก็ data อ่าลืมไปพิมพ์ data แล้วก็อ่าผมพิมพ์ hello กันนะ นะครับ แล้วก็ใส่ไปจนกว่าจะเสร็จนะครับ ใส่ไปจุดจุดนี้คือจบนะครับแล้วก็พิมพ์ quit โอเค อันนี้ความหมายผมคือมีการส่งเมลแล้วทีนี้ผมจะกลับมาที่ตัว Linux นะครับ ผมจะมาลองดูว่ามีเมลจริงหรือเปล่า เมื่อกี้เรา telnet ไป เรา telnet ไป port หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่ะ Dovecot โอเคนะหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย ผม telnet นี้กัน telnet เข้าตัวเองกันนะ หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่งศูนย์สี่ port หนึ่งหนึ่งศูนย์จะได้ copy ได้นะครับ โอเค copy ได้ อ่ะ มาดูการทดสอบนะครับ เอาแบบนี้นะ ทดสอบ ปุ๊บ ดูว่ามีเมลจริงหรือเปล่า จริงเปล่า ผมก็พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ ผมพิมพ์คำว่า user jodoi โอเคไหมนะครับ pass ผมตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ล็อกอินนะครับนิดดูนะครับ อ่า ก็อันนี้คือมีสองเมลนะครับ เห็นไหม อันนี้ความหมายคือใช้ได้แล้วนะครับ ผมก็อันนี้ไว้ ก็ไว้นะ ได้ไว้ test กันได้นะครับ ดูวิดีโอก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ โอเค พอได้เสร็จแล้วผมก็ quit ออกมาแล้วกัน นี่คือออกมาแล้วนะครับเห็นนะครับ ถือว่าสำเร็จนะครับ นี่สำเร็จแล้ว ทีนี้ถ้าเราอยากดูจริงๆว่ามันมีเมลจริงหรือเปล่านะ นะครับ ตรงนี้มันน่าจะอยู่ใน home ของผม ls slash home jodoi นะครับ แล้วก็ slash mail dir เดี๋ยวเป็น ls ลบ la กันนะ home Jodoi maildir นะครับ อยู่ใน new นะครับ new โอเคนะครับ new ไม่มีแล้วน่าจะ current โอเค อ่ะ นะครับ โอเคนะครับ มีเมลนะครับ ถ้าอยากดูต้องใช้โปรแกรมจะใช้ วี ไอ ดูก็ได้ หรือว่าจะใช้ อ่าพวกโปรแกรม Outlook Express ดึงมาก็ได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับก็สอนติดตั้งไม่ยากนะครับ ผมมีใช้แค่นี้เอง ก็ติดตั้งก่อน ผมมีปรับ config แค่ สอง จุดนะ ที่เหลือลองไปแก้ไขกันเองนะครับ เป้าหมายคือให้มันมีพอร์ต หนึ่งหนึ่งศูนย์ กันให้ได้ หนึ่งศูนย์ให้ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ผมเสริมเรื่องการทดสอบเมลด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ทดสอบพอร์ต หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะ แต่ถ้าพอร์ต ยี่สิบห้า พอร์ต ยี่สิบห้า ดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ โอเคครับ ก็พบกันวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ